บ้านตาโฮมสเตย์ อย่าลำบาก ทำไมชอบเต้นนะ ทำแบบเต้น
ไปดำน้ำรอบ ไม่มีเชือกข้างล่าง
อันนี้เกาะอะไรครับ
เกาะกุลาครับ
อะไรนะ
เกาะกุลา
เกาะกุลา
ครับ
ลมกัดอ่ะ
ใครใส่เปลือกกันนะ เอาไง
หืม
ร้อน ขนตาหนูมันยัง
เกาะกูล่า
เอาให้ดอกไม้เธอ
ลงก็ thank you นะ
ส่งถึง ไม่รู้เหรอข้างบน อืม เอา ที่ดีมา ยืนตรงนี้ ใช่เหมือนกันเลยเสื้อใหญ่อ่ะ ดูดิเอ
ก็น่า
อุ้ยมันตัดไม่ขึ้นน่ะ
ไปเลยพอจังหวะนั้นก็เที่ยวที่สองให้นวดแล้วก็รีบ มา อยู่กับมันเอง ซึ่ง พื้นที่ที่จะ ทำบามได้ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีการอนุรักษ์ พันธุ์สัตว์น้ำที่ต้องเข้มข้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสัตว์อ่อนแล้วต้องเป็นพื้นที่เหมาะสมที่หลบลมหลบ คลื่นได้ดีและหมู่บ้านของเราก็เหมาะที่จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์เพราะมีอ่าวขนาดใหญ่ข้างบนนู้นก็มีป่าโกงกางผืนใหญ่ แล้วก็ ในทะเลตรงนี้มันก็ไม่ลึกเกินไปน้ำลึกประมาณ6 เมตรแล้วอุปกรณ์การใช้ก็เป็นแบบโบราณทั้งหมดต้นหมากก็คือจะพลิ้วไหวกับคลื่นได้ดีกว่าไม้อื่นการจับหมึกคืนนึงก็เก็บประมาณ2 ครั้ง ครั้งแรกก็เนี่ยที่พาพวกเรามาครั้งที่2กลางดึกหน่อยหนึ่งหนูเห็นไหมที่หมึกที่วิ่งเป็นก้อนนะครับถ่ายยืนถ่ายได้เลยครับ
มันคือ
ครับหมึกที่วิ่งเป็นกลมเป็นกลมนะครับ เดี๋ยวลองจดเลยก่อนนะใคร เตรียมน้ำจิ้มไว้
ครับครับ
น้ำจิ้ม ลองช็อตตัวก่อน มาที่นี่ต้องงัดต้องกินสดกับทุกคน
เอาเลย
แล้วก็นี่เราไปที่อื่นมันไม่ได้สดปานนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มก็ก่อนแล้วถึงจะกิน ไม่ต้อง
ก็ดูดข้าวไป
ครับเอาเลยครับถึงจะใช่
คือกินได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เลยกินได้เลยกินได้เลยมาดูเลย
นี่ ครับ
อืม
ได้เลยนี่เริ่มกินได้เลยครับถึงใช่ไว้ใช่อยู่แล้วก็จะใช่
อืม ไป
ช่วงตัวกับ
มา เฮ้ย เฮ้ยมันยังเด้งอยู่เลยอ่ะ
กัดเลยกัดเลยกินมันกับเรากิน
มันยังเด้งอยู่
อาหารตัวไปนะเดี๋ยวไปรสชาติ
เดี๋ยวนะ
เป็นไงบอกอาการ
เป็นปรือมั้ง
อืม
หน่อย
เลย
ซอสรสมากรอบ
เขียวลูกๆไม่ต้องงั้นเลยถ้าไปที่นู้นก็เป็นร้อย
กรอบ
150 นะนี่เขาจะใช้ตูไม้เราถึงกับรวมผ่านเวลาเท่าได้
อืม
เร็วถึงให้ดูน้ำจิ้มก่อนนี่ตัวนี้ใส่พอสามถ้วยพอดีเลย ให้ดูน้ำจิ้มสักสองสามจุ๊บแล้วถึงก็เป็นพอน้ำจิ้มเขาเข้าอยู่ในตัวเขานะถึงก็
แค่อร่อยนะ
อืม
เอาท้ายลูกส่วนไหน
อุ้ย
อันนี้มันเกล็ดเคลือบ
อืม
กินแล้วนะ
นิดนึง
เห็นเลย
เอาเลยครับ
กินเลยจ่ายเลยลูกนั่นแหละมาเลยต้องกินล้างมือกันในน้ำเค็มนะลูกนะ
อืม อืม
ล้างมือน้ำเค็มด้วยแบบนั้นนะ
อืม
เออ
เลย
ไม่เอาไม่กล้า
เอามาเดี๋ยวน้องผู้ชายคนนึง เอาได้เลยลูก ทุกเดี๋ยวนาจับมันนั้นจะแบบนั้นมันกินมันเหลือเยอะครับ ทุกกระตักตัวไปเลยอันนั้นนั่นแหละร้อย ครับเดี๋ยวก็ไปทำบนนู้น เนี่ยเราตักกินไหมเราครับไม่น้อยแล้วเราพอกินแล้วเราไม่ต้องเยอะ
อืม
เดี๋ยวไปทำซาซิมิจุดนี้ก็ลุกได้กินในจุดนี้
ได้ครับ ครับ
โอ้ย ใช่ใช่หรือว่าจะบอก แต่ต้องจะบอกมันความสมบูรณ์ของผมได้ แต่ต้อง
เฮ้ยช่วยอ่ะ
สวยมาก สวยมาก บอกไม่ต้องแค่ก็ได้บอกว่า มันเป็นตัดตัวพี่อ้อม
มาได้ปะ
เออ
ที่มีปวดหลัง
โอเคแต่พี่อ้อม
มาก็จับเรืออย่างเดียวงอไหม
ก็คือไม่ต้องแจ้งก็ได้แต่ว่าก็ตัดยกเลิกไปเลย
บุบบับบุบบับบุบบับ
อย่าดม
กินหมึก
อร่อยอ่ะ
ไป
หวานมาก
หวานเหมือนน้ำตาลเลย
เหมือนกินซูชิ ซูชิหน้าปลา
อ่ะมึงดู
อร่อยมากอ่ะ แต่น้ำจิ้มซุปน้ำจิ้มไอ้มันอร่อยมาก
น้ำจิ้มเนี่ย
จุดนี้มันไม่ไก่ช่วยเลย
อุ้ยไปโขไหม
ไปขอดีไปนะ
เดี๋ยวจุดนี้มันอยู่เอารู้มัน
อืมดีมาก
เอามาทำวาซาบ
แต่ถ้าจะเอาก็เอานะ ถ้าจะเอาว่าเผื่อตุนจะต้องไปไหนก็แพ็คต่อจากไป
อืมมันแบบปลาหมึกมา กินได้ไหม
นั้น
กินได้แล้วเมื่อไหร่มันจะขาดเนี่ย
ดีมาก
หวาน มันหวาน อืม ไม่หวาน
เดี๋ยว
เช้านี้เดี๋ยวผมจะไป ถ้ำลับ ที่อ่าวครามนะครับ เมื่อคืนก็พักที่ บ้านตาโฮมสเตย์ พร้อมหรือยังครับ เอาเสบียงตุนไปด้วย ไปกันเถอะ ไปเลยครับ
ถ่ายเอาไปแล้วนั่นเราลำที่ฟ้าถ่ายไปงายบอก
โอเคครับผม
ลำที่ฟ้าเข้า
ครับ
ถ่ายงาย เอาน้ำมันเดี๋ยวมาลูกเอาน้ำไปกวด
เอาไปครับนี่เอาไปครับ
มาแล้วค่ะ
เอาน้ำกล้วยไปเพื่อ
น้ำก็ที่มาหลายเรือลงไป
ครับผม เอาไม่เอาตาไป ใช่เป็ด นู่นแมว ลำสีฟ้าลำนู้นหรือเปล่า <laughs> ลำนั้นมา
มันเบาดิ ไปง่ายด้วย
นี้เรากำลังอยู่หน้าน้ำไทย อ่าวไทย เรากำลังจะไปที่กัมพูชา
น้ำลึกกี่เมตรแล้วเม็ด
เนี่ยสิงโตที่เมื่อคืนพี่เนบอก เป็นสิงโตที่ ปกป้องรักษาหมู่บ้าน ของพื้นที่ดังกล่าวเป็นความเชื่อของชาวบ้าน แล้วก็มาถึง ตรงนี้ ตรงนี้แน่ๆตรงนี้แหละ นั่นแหละพายไปเลย พายไปเลยสู้ สู้ เรากำลังจะเข้าถ้ำแล้วนะครับ บางทีน้ำอาจจะลดลงไม่แบบ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเล เราหาถ้ำไม่เจอ แต่ก็สวยมาก นู่นมันมีไส้ลงด้วย ทางขวา บนขวาบนขวา บนนู้นเลยบนนู้น ส่งรถมันจะใต้ลง ส่งรถ เรายังคงตามหา เราเจอแล้ว ลุง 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 เรามานั่งพักกันก่อน เอาแรงไว้เอาดอ มีคนมาเอาดอ น่ายาวลำโพงเหมือนกันนะยังลืมเปิด เอาน้ำก้นนั้นมาด้วย มีมนุษย์เข้ามาทำลายธรรมชาตินะครับกินดื่มเบียร์แล้วก็ไม่เอาขยะออกไปทิ้ง จะไปพูดไง โอเคเดี๋ยวพูดไง เดินทางกลับที่พักกันต่อนะ หลังจากเอาดอกันเสร็จ บริเวณนี้ก็เป็นบาร์หมึกที่เรามาดูนะ ว่าจะมีหลายอัน แล้วเราก็มาถึงสิงโตเมื่อกี้ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
หิวแล้วยัง
อยู่แล้ว
เราไปกินข้าวต้มกันดีกว่า สรุปแล้วเขาก็หาถ้ำไม่เจอนะ แต่ก็ไม่ได้ผิดหวัง ไม่ได้ผิดหวังเพราะ ธรรมชาติที่นี่สวยมาก เดี๋ยวเราไปกินข้าว ที่นี่บ้านตาโฮมสเตย์นะครับ มีพนักงานต้อนรับด้วยครับ พนักงานต้อนรับน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปเอาดอกันใหม่นะ อร่อยไหม อาหารเช้าวันนี้ก็คือ ข้าวต้มปลา
ไม่เคยกินเนาะ จริงเหรอ
อร่อยจะตายลองกินดูแอบลองกินดูข้าวอ่ะ
ไม่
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 ไปก่อนนะครับพี่
ดีครับ
ครับผมจะไปมาเที่ยวไหม
เดี๋ยวไม่ลงมา
ครับผม
ได้เลยได้เลย ท่านมาเดี๋ยวนะ
ครับ
ดีครับ
ไงพ่อนม ไงพ่อนม บ๊ายบาย